นี่ก็คือ ไอเขาเรียกว่าอะไรครับไวน์ขาวนะครับ อันนี้คือไวน์ขาวนะครับ นี่ สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ก็เราเอ้ย ตอนนี้เราก็มาอยู่ในรายการอ่า ครัวนี่ลี่ซ้อนะครับ วันนี้เราจะมาทำเมนูอะไรครับผมเชฟอ๊อฟ
อบใส่ อบใส่ครับ
เหรอ
อบใส่
อบอบใส่อบไส้นะครับผม มันมีความพิเศษยังไงครับผมอบไส้
กะ มันสิให้กรอบครับ แตกต่างกับย่าง คันย่างมันสิแบบ
อืม
ชุ่มฉ่ำแต่อันนี้สิกรอบครับ
อืม แล้ว
สิกรอบแบบเนื้อหนังไก่ทอดเลย
แล้วถ้ามันมีส่วนผสมเด็ดๆป่ะครับ
มีครับ ต้องเซอร์ไพรส์ในคลิปครับ
แล้วเราบอกอธิบายก่อนป่ะครับว่าไส้ยังไง
ไม่ครับ
อืมไม่นะครับ
ไม่ครับ ครับ
แล้วทุกคนสงสัยไหมครับว่าว่าทำไมหน้ามันขาวครับ สนใจทักแชทมาครับ
จะกลัว
นี่นะครับ เรากำลังจะเตรียมไส้หมูนะครับ อ่า มือนี้เราล้างสะอาดแล้วนะครับ จุ่มน้ำฮ้อนแล้ว จุ่มน้ำฮ้อนสองรอบครับ อันนี้ก็จะเป็นเชฟเต้ยนะครับ เชฟเต้ยนะครับ นี่นะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ผม เราจะดังไฟก่อนนะครับ ดังไฟ ขั้นตอนที่สองก็เอาฟืนใส่ครับผม
ฮะ
ขั้นตอนที่สามก็ โอ้ยกว่าจะเสร็จ
อบใส่
ขั้นตอนแรกแล้วขั้นตอนแรกนะครับ เราจะต้มน้ำเลยนะครับผมแล้วก็จะใส่
มาเด้อมาเด้อ
ใบยังหมอ
ใบมะกรูดใบมะกรูด
ใบมะกรูด แล้วก็ โอ้ยไม่มีครับใส่อย่างเดียวเลยครับผมไม่ต้องซอยไม่ต้องหั่นครับผมทุบแล้วก็ใส่เลย ใช่ไหมเชฟบ๊อบ
Very good.
อืม ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน เราใส่เกลือเลยนะครับ มันใส่แบบไม่ได้เก่าเลยนะครับ
นะ แค่ยัง
ใส่เกลือลงไปแล้วนะครับผม
เดี๋ยวเบิ่งขอตำแก้วระหว่างรอ
เอ่อ
น้ำเดือด
ระหว่างรอน้ำเดือดนะครับ เรามาดูเชฟเต้ทำแจ่วนะครับ ระหว่างที่รอน้ำเดือดนะครับ เรามาทำน้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับผม ตอนนี้ช่างออฟกำลังเด็ดครับผม อืม
ช่างครับ
เออช่างก็ตอบว่าช่างเชฟเลย เชฟใช่ไหมครับอ๋อเชฟเชฟออฟโอ้ยเชฟออฟ นะครับเชฟออฟเชฟออฟเป็นคนที่ชอบเด็ดนะครับผม
กุยผ้าไปเอาหอยเชอรี่มาย่างกิน
เออ ไหมไหม
ทุกคนไม่ต้องสงสัยนะครับ ว่าทำไมผมใส่เสื้อตัวเดิมนะครับ
ใส่พริกเกลือลายไปเพื่อนจังแซ่บ
เพราะว่าผมถ่ายคลิป ไปนาแล้วก็กลับมาบ้านแล้วก็มาถ่ายคลิปนี้ต่อครับผม อย่าไปซีเรียสครับเรื่องเสื้อผ้า ผมเออระหว่างที่ผมไปพูดเมื่อกี้นะครับ ใส่อะไรไปแล้วครับ
ใส่ผงปรุงรสครับ แล้วก็เกลือครับผม
ผงปรุงรสนี่เป็นรสชาติยังไงครับ
ก็ เค็มๆขาวๆอะไรครับเนี่ย
อะไรเค็มๆขาวๆ
ว่าต้องว่าต้องเอาลงเลย
ทำไมครับ
พอพอพอ เออมึงไปตำไป
ฮะ
ฮะ
พี่ดอกวะ
ไม่ไม่ไม่
เนียนบ่เงิน
เอองั้นเหลือ
ผ่านด้วยกัน
ใส่มะนาวครับผมใส่มะนาว
เอาเอาไม่ไม่ไม่ เอาต้องละ
น้ำเยอะมากครับผม
น้ำมะนาว
น้ำกูนี่ครับเยอะมากยังไม่ได้ปล่อยเลย ไม่ได้ปล่อยมาหลายเดือนแล้วเนี่ย
อ๋อ อ๋อเหงื่อ
ใช่ครับไม่ได้ออกกำลังกายเลย นี่นะครับคือน้ำจิ้มซีฟู้ดของเรานะครับตำแบบละเอียดสูงสุดนะครับผม ตำเหมือนปั่นเอาอะครับคิดเอาอะครับทุกคน ตืดตืดตืด นะครับน้ำจิ้มซีฟู้ดของเรานะครับผม
เปื่อย
เชฟเต้ยครับขี้เหล้าครับ ตอนนี้ก็เอาไส้หมูลงไปต้มแล้วนะครับผม อ่าเชฟออฟเป็นคนเอาลงไปนะครับนี่คือหน้าตาของเชฟออฟนะครับ นะครับ อันนี้ก็คือ
อ่า
ไอเขาเรียกว่าอะไรครับไวน์ขาวนะครับอันนี้คือไวน์ขาวนะครับ
รีวิวเดี๋ยวรีวิว
นี่ ว้าว เป็นไงครับผม
รสชาติยังเหมือนเดิม
ตลอดกี่ปีครับพี่เนี่ย
สี่สิบปี
สี่สิบปี
วันนี้สี่สิบดีกรี โทษที่ผิดจุด
ต้มเสร็จแล้วนะครับผมขั้นตอนต่อไปเราจะทำอะไรครับเชฟเต้
กูบ่เล่นกูบ่เล่นน้ำสูบ่ต้องเอา
เขาไม่เล่นกับผมครับขั้นตอนต่อไปเราก็อบเลยนะครับผมไม่ต้องรีรอครับผม อบเลยนะครับปิดเลยปิดเลย เดี๋ยวเราจะเริ่มอบเลยนะครับผม
จับแน่ จัดเป็นมองมันมอง
ตอนนี้ไส้หมูของเราก็สุกแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาหั่นกินเลยนะครับผม กรอบไหมครับเชฟอ๊อฟ
ดูความกรอบครับ
ไหนลองทำให้ดูหน่อยครับว่ากรอบแค่ไหนครับ
จนมันขาวๆนี่
ไอ้ตัดผมปะ
นี่นะครับ
เดี๋ยวก่อนกลับไปกัน
แซ่บๆครับพี่น้อง นี่นะครับนี่ครับน้ำจิ้มเด็ดๆนะครับผม อือหือกรอบกรอบอือ
บ่รู้ได้ว่าจังใดข่อยเอาเทไว้ก่อนเนี่ย
ไม่เสียมา
เขาบ่ถามหามึงเขาถามหากูดอก
อือหือ
โอ้ยคลิป คลิปจับเลย
คิดจังไดอยากถ่ายคลิปบอกว่า
มันมั่วเออ
นี่นะครับทุกคน คำยังไงครับคำยังไงครับ
มานำกันครับ
นี่นะครับคำยังไงครับ ปิกด้วยครับคำยังไง โรแมนใสนะครับ อือหือ
ให้ไร
ทางเลยเนี่ยที่กู แซ่บครับพี่น้อง
พอกันว่า
ปกติมาคำวาซาน อือหือเขาเนี้ยตามครับพี่น้องทุกคนทุกคนเบิ่งผมครับเบิ่งผม คุยเขามีไงครับ อือหือ
แซ่บ
กิน เผ็ดจิบหายไอ้เหี้ยเอาไหมครับเอาไหม
มา สดด้วยสดด้วย
คำยังไงครับ โอ้เผ็ด
สดด้วยสดด้วยเขิน
ปกติผมกินเผ็ดไม่ได้เลยครับเนี่ยผมเพื่อท่านผู้ชมครับกินเผ็ดเผ็ด ไงครับผม
บอกว่าได้
อื้อหือบอกบอกเลยว่าอร่อยมากครับผม
มาซิมเอา
อร่อยจริงๆ อร่อยไหมครับ
อืมน่าได้กิน
ไม่กินสามคำแบบพันกิน <laughs> ดูฟังเสียงครับเสียงฟังเสียง โอ้โห
เห็นลูกลูกของคนกู